สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NawinChannel ครับผม วันนี้ ภารกิจ ต่อเนื่องครับ วันที่สองครับผม วันที่สองก็จะ ไอ เหมือนเดิม ต่อจาก วันนี้วันนี้ได้ เจ็ดสิบแปดเมตรบ่ มื้อนี้จะเอาอีกร้อยยี่สิบครับผม โอเคพี่น้องไป บึง ไอ้เมื่อวานนี้ที่เทไปครับผมไป นี่ เทเสร็จเมื่อวานนี้ ช่างอ้วน
ครับผม
เหนื่อย
มาแล้วครับมาแล้ว
<laughs> แกแบบพี่น้อง
บวินเป็นคนอันนั้นเด้อ
ฮะ
เป็นคนเนี่ยยกขึ้นรถเด้อ
<laughs> ไอ้อ้วนปล่อยเกียร์ว่างบ่
อ่า ไอ้อ้วนใส่แกว่างไอ้อ้วนน่ะ
ไม่เคยครับ ต่อจากนี้ไปพุ่นละ
ควักตอนนี้กูเลย
ปล่อยประมาณร้อยสิบเมตรมั้งร้อยสิบร้อยยี่สิบละ เดี๋ยวพากันแกะแบบก่อนพี่น้อง เดี๋ยว ขอตัวแกะแบบก่อนครับผม นี่พี่น้อง จากนี้ ลงไป พูนประมาณทั้งโค้งหรือเปล่า เลื่อยโค้งไปอีกแหละ ภารกิจมื้อนี้นะร้อยยี่สิบเมตร แต่เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งพี่น้องมึงทาง ทาง <coughs> ไปขอแบบกันต่อพี่น้อง เข้าเสร็จแล้ว รอรถปูนอย่างเดียว รถปูนมาแล้ว ผิดบ่ เมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้อง มันก็ได้ทางเล็กจังหน่อย อาจจะบ่ค่อยได้เว้านะพี่น้อง อาจจะ ถ่ายเป็นบางตอน บ่ได้ถ่ายเบิด แล้วก็อาจจะบ่ได้เว้าพร้อมนะพี่น้อง เพราะมัน มาเฮ็ดงานอันนี้เนาะ พระอาจารย์เพิ่นบ่ค่อยอยากให้ให้เรา เล่นโซเชียลพอปานใดนะ บ่อยากให้ถ่ายรูปบ่อยากให้ ไอ้ถ่ายคลิป เอาแล้ว บรรเลงแล้ว ผ่านไปหนึ่งคัน ผ่านไปหนึ่งคันแล้ว
ช่างคนนี้ ตามยาก
ส่วนมากเขาจะอยู่ในรูบ่
เขาชอบอยู่ในรู
<laughs> ช่างอะไรนะ
ช่างเขมร
ช่าง
ลูกนอกคอกคุณเคน
เสียงมาแล้วพี่น้องไง คันที่สอง แต่ข่าวว่าคันแรกลงไป ลบกันฉลับลงข้างทางบ่ สงสัยดึงกันอยู่พึ่งมา มาหอดตะโดดแล้ว แต่พึ่งมาเพราะว่า รถ คันเป่าลงไปแล้วมันฉลับลงข้างทางซั่นพี่น้อง
แต่ว่าโทรมาถาม
เห็นมันโทรมามาบอกกัน
เดี๋ยวจากไหนจัง
อันนี้คันที่สองพึ่งมา
ยกเลิกอยู่เพราะว่ามันบ่มีปัญหาขอให้บริยากนะโทรไป หาตาหาหมูเรียบร้อย แต่แม่ของเราว่ามีกระจกแต่มาน้ำ
<laughs>
รถบ้าน
มาแล้วลงมาแล้ว ปล่อยมาแล้วพี่น้อง ทีมงานพากันเฮ็ดแล้วเมื่อย นั่งกินมะม่วง มาแล้วมาแล้ว โอ้ อ้อ พี่น้องพาขึ้นเบิ่งอันที่เทใหม่ครับผม อันที่เทนี่คือ เจ็ดสิบแปดเมตรเนาะ เทแล้วล่ะ อันนี้บอวินเดียว พายางกันไป ไอ้ในวัดครับ ร่มรื่นดีพี่น้อง ฤดูฝนนะ ถ้าเป็นฤดู แล้งหรือหน้าแล้งบ้านเฮานี่ ฮ้อนพี่น้องเพราะว่า ต้นไม้ที่เขียวๆเนี่ยมันจะ มีใบ แล้วก็ แถวๆนี้มันเป็นพลานหินเบิดเด้ เห็นบ่ มันเป็นพลานหินเบิด บัดนี้แดดมาใส่ปุ๊บมันก็ ความร้อนก็ระอุขึ้นนะ สังเกตต้นไม้เนี่ย มันจะเป็นต้นไม้ บ่แม่นต้นไม้ใหญ่ เป็นพวก ต้นกิกต้นหังที่แบบ ต้นไม้ที่แบบไอ้ ทนความร้อนไหม ขึ้นน้ำตาม ภูน้ำตามผานะ ที่บ่มี ขี้ดินเห็นไหม มันก็เลยต้นไม้ใหญ่ เมื่อคืนนี้ฝนตกตก แห้งคัก นะ โบอัน เป็นวัดที่แบบ บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเพราะว่าพระอาจารย์มัน พระอาจารย์เพิ่นมาอยู่ผู้เดียว เนาะ ก็มีศาลาหลังหนึ่งอยู่นี่ ก็ศาลา ก็บ่ใหญ่ก็พอดี แต่ว่ายังบ่เสร็จก็ยังบ่เสร็จ อาจจะมีต่อเติมอยู่ แล้วก็เฮ็ดแล้วก็มีโรงครัว แค่นั้นแหละครับผม อันนี้คือ ศาลา ศาลาสันเขาพี่น้อง ของพระอาจารย์ ข้างหลังก็ยังบ่เสร็จเนาะ ถือว่างามเนาะพี่น้อง ไปละสี่คัน
มื้อไผน้อยจะได้โชคดีไป
ใช้แรงงานคนบ่ไหวพี่น้อง ใช้แรงงานคนบ่ไหว รถไถไปเลย เหลือคันหนึ่งพี่น้อง ถึงโค้งนี่ก็น่าจะพอเพราะว่า รถ ปูน
รถรถพร้อมแล้ว
ไม่มา
รถบ่ตายวันนี้
รถปูนไม่มา ได้แค่ห้า
ไม่สู้ อีกสองคัน
ฮะ เปลี่ยนอีกแล้ว
ไม่ เป็นแม่อีกแล้ว ครบอยู่บัดนี้อีกสอง หลบมุมพี่น้อง หลบมุม
บ้าน อันนั้นเอาให้
น้องให้เล่าเล่าสังท้อนบ่
เออ
เหลืออยู่อีกหนึ่ง
ได้ลากมาสามทุ่ม
คันแต่ไม่รู้ว่า
เจนไปพุ่นยังบ่สบายนี่นะ
ไป
จะมาได้ไหม
ยังเห็นเจ้าอยู่ยัก
เออ
แบบ
โอเคพี่น้องสรุปแล้วไม่ได้ รถ พัง เนาะ จะได้พากันกลับแล้วพี่น้องเอ้ย แต่แค่นี้บนหอด ลองน้ำช่วย กลับละ บืนพี่น้อง บืนมาอีก อีกรถหนึ่ง รถรถหนึ่งกับประมาณ สิบเมตรเนี่ยละมั้ง ในสิบเมตรเนาะ ได้ประมาณ รถหนึ่งกับ สิบเมตร เนาะก็จะขึ้นมา เทคือเก่า โอเคพี่น้องคลิปนี้ ก็ขอไว้ส่ำนี้ครับผม มาทำบุญ ไปเฮ็ด ทางขึ้นวัดภูพร้อมพี่น้อง คันไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ว่าวินขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมด้วยพี่น้อง ช่อง NawinChannel นะครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ